วันนี้จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ เกี่ยวกับความเชื่อที่ขวางความสุขความสำเร็จในชีวิตของเราค่ะ วันนี้มี เก้า ความเชื่อนะคะ ที่เราสร้างขึ้นมาจากอดีต จากการเลี้ยงดู จากครอบครัว จากพ่อแม่นะคะ แล้วก็จากประสบการณ์ชีวิตตั้งแต่เกิดมานะคะ จนถึงทุกวันนี้นะคะ ที่สะสมมาทั้งหมดเนี่ยนำไปสู่การสร้างเป็นความเชื่อขึ้นมาค่ะ ทีนี้วันนี้จะมาพูดถึง เก้า ความเชื่อนะคะ ที่ขวางความสุขความสำเร็จในชีวิตของเราค่ะ ข้อที่หนึ่งคือความเชื่อที่ว่าชีวิตควรจะง่ายแล้วก็อะไรควรจะสะดวกสบายไปหมดนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อที่ทำให้คนเราอะคาดหวังว่าทุกอย่างในชีวิตจะต้องราบรื่นจะต้องง่ายนะคะ พอคนเราอะมีความเชื่อนี้นะคะ เวลาที่เกิดอุปสรรคอะไรบางอย่างในชีวิตอะค่ะ เราก็คิดว่าไม่ควรทำต่อละนะคะ ควรจะเลิก ควรจะเลิกล้มนะคะ เพราะว่ามันเจออุปสรรคนะคะ แปลว่ามันคงทำได้ไม่สำเร็จนะคะ มันคงจะเป็นเรื่องยาก มันคงจะเป็นเรื่องที่ไม่สามารถเป็นไปได้สำหรับเรา อันที่สองก็คือความเชื่อที่ว่าความรู้สึกหรือว่า emotion นะคะ เป็นสิ่งที่ไม่ดีและเราควรที่จะหลีกหนีมันนะคะ อันนี้เป็นเรื่องไม่จริงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ทำงานด้านการพัฒนาตัวเองด้านการโค้ชนะคะ จะรู้ว่า emotion หรือความรู้สึกเนี่ยนะคะ มันเป็นกุญแจสำคัญมากเลยค่ะ ที่จะทำให้เรารู้ว่าต้นเหตุของปัญหาที่เรากำลังเผชิญหน้าอยู่เนี่ยคืออะไรนะคะ โดยเราจะสำรวจเกี่ยวกับความรู้สึกที่เรามีต่อหลายๆอย่าง ทั้งตัวเอง ทั้งผู้อื่น ทั้งเกี่ยวกับโลกใบนี้นะคะ เพราะฉะนั้น emotion เป็นสิ่งที่เป็นข้อมูลสำคัญมากๆ และเราไม่ควรที่จะหลีกหนีค่ะ ข้อที่สามคือความเชื่อที่ว่าถ้าฉันไม่มีความสุขมันแปลว่าฉันต้องมีปัญหาแน่ๆเลยนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยนะคะ การที่เราดูโซเชียลมีเดียเนี่ยมันง่ายมากๆเลยค่ะที่จะทำให้เราเนี่ยเกิดความคิดความเชื่อที่ว่าชีวิตของทุกคนนั้นไม่มีปัญหาชีวิตของทุกคนดี ชีวิตของทุกคนมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ แต่ว่าเบื้องหลังความสุขความสำเร็จของทุกคนนะคะ ก็ย่อมต้องเจอกับอุปสรรคแล้วก็ปัญหากันทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะ ดังนั้นความเชื่อที่ว่าถ้าหากว่าเรามีความทุกข์หรือเรามีปัญหาหรือเรามีอุปสรรคในชีวิตเนี่ยนั้นมันเป็นเรื่องผิดปกติอันนี้ไม่ไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ ในบางครั้งบางช่วงของชีวิตนะคะ ถ้าหากว่าเราจะมีความทุกข์หรือมีปัญหา สิ่งเหล่านี้ก็เป็นเรื่องปกติของชีวิตค่ะ มันเป็นเหมือนหยินกับหยางนะคะ ความสุขความทุกข์นะคะ เป็นสิ่งที่มันมา มา มาด้วยกันนะคะในชีวิตนี้ เราคงไม่สามารถที่จะมีความสุขแล้วก็หลีกหนีความทุกข์แล้วก็อุปสรรคแล้วก็ปัญหาทุกอย่างในชีวิตไปได้นะคะ ทีนี้มันไม่ได้แปลว่าให้เราอะทนอยู่กับความทุกข์หรือทนอยู่กับปัญหานะคะ นี่มันคนละเรื่องกันนะคะ การที่เรามีปัญหาแล้วเราเรียนรู้ที่จะแก้มันและออกมาจากปัญหาหรือออกมาจากสิ่งที่สร้างความทุกข์ให้กับเรานะ อันนั้นเป็นสิ่งที่ควรจะทำนะคะ แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยไปสร้างความเชื่อขึ้นมาว่าถ้าฉันไม่มีความสุขตลอดเวลาแสดงว่ามันมีอะไรผิดปกติละ แล้ว แล้วก็เลยทำให้เขาเนี่ยหนีปัญหานะคะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราไม่อยากไม่น่าที่จะทำค่ะ ข้อที่สี่ก็คือความเชื่อที่ว่าฉันควรที่จะหลีกหนีความเจ็บปวดแล้วก็ปัญหาทุกรูปแบบนะคะ ซึ่งหลายๆคนยุคนี้เราก็จะเห็นพฤติกรรมของการหนีปัญหานะคะ แล้วหวังว่ามันจะหายไปเองนะคะ แล้วก็ไปดู Netflix ไปช้อปปิ้ง ไปเสพติดและสิ่งต่างๆในชีวิตเพื่อให้เรารู้สึกดีขึ้นกับตัวเองนะคะ แต่อันนั้นมันเป็นการ ทำให้โดปามีนหลั่งออกมาในสมองของเราชั่วคราวนะคะมันก็ไม่ได้แก้ปัญหาใดๆที่เรามีอยู่เลยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นความเชื่ออันเนี้ยนะคะก็เป็นความเชื่อที่ไม่เกิดประโยชน์กับเราค่ะการที่เราหนีความเจ็บปวดหนีปัญหานะแล้วหวังว่ามันจะช่วยให้ชีวิตของเราดีขึ้นอ่านี่เป็นความเชื่อที่ไม่ได้เกิดประโยชน์กับชีวิตเราข้อที่ห้าคือความเชื่อที่ว่าเราต้องรับผิดชอบความสุขแล้วก็ความรู้สึกของผู้อื่นนะคะเวลาที่เราเชื่อแบบนี้นะคะมันก็จะทำให้เราเนี่ยทำสิ่งต่างๆไปเพื่อคนอื่นเพื่อให้คนอื่นพอใจเพื่อให้คนรู้สึกดีหรือว่าเพื่อให้คนอื่นมาชอบเรารักเรานะคะซึ่งใครที่ทำแบบนี้อยู่คงจะรู้ดีนะคะว่าการที่เราทำแบบนี้เนี่ยมีแต่จะทำให้เราเกิดความทุกข์ค่ะเพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ยเราไม่ได้อยากทำแต่เราฝืนตัวเองที่จะทำให้คนอื่นรู้สึกพอใจสบายใจแต่ตัวเราเองเนี่ยกลับกลายเป็นทุกข์ค่ะ เราต้องเรียนรู้ความจริงค่ะว่าคนเราไม่ได้มีหน้าที่รับผิดชอบความสุขของใครทั้งนั้นค่ะนอกจากตัวเราเองนะคะเรารับผิดชอบความสุขรับผิดชอบผลลัพธ์ต่างๆในชีวิตของตัวเราเองและคนอื่นก็เช่นกันค่ะไม่ว่าจะเป็นคนรักของเราพ่อแม่พี่น้องคนในครอบครัวเพื่อนคนที่ทำงานทุกคนนะคะมีหน้าที่ที่จะรับผิดชอบต่อความสุขของชีวิตตัวเองค่ะข้อที่หกนะคะคือความเชื่อที่ว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันจะต้องเกิดปัญหามันจะต้องล้มเหลวมันจะต้องเกิดความผิดพลาดและมันจะต้องแบบไม่ดีนะคะซึ่งอันนี้เป็นความเชื่อที่สร้างขึ้นมาจากวัยเด็กนะคะตอนเด็กเนี่ยอาจจะเจอปัญหาในชีวิตเยอะนะคะค่อนข้างที่จะหนักหน่วงหรือว่าเจอสิ่งที่เรียกว่า chaos ก็คือความวุ่นวายอะไรเงี้ยนะคะซึ่งมักจะเกิดขึ้นในครอบครัวหรือความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่นะคะทำให้เด็กที่เติบโตมารู้สึกว่าไม่มั่นคงรู้สึกว่าเดี๋ยวมันต้องเกิดเรื่องแย่ๆขึ้นแน่ๆเลยอะไรเงี้ยนะคะทีนี้พอคนเราคาดหวังให้สิ่งแย่ๆมันเกิดขึ้นนะคะมันก็จะส่งผลต่อความคิดการกระทำ mindset ทุกอย่างของเราเลยที่เราทำออกไปนะคะทีนี้ก็เคยพูดถึงเรื่องของ self fulfilling prophecy ไปแล้วนะคะหรือ Pygmalion effect นะคะก็ลองไปอ่านหนังสือของนิดาได้นะคะ รู้สึกจะอยู่ในหนังสือ Shine from Within นะคะซึ่งเดี๋ยวจะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะแล้วก็อีกเล่มหนึ่งก็คือ Reinventing You Redesigning Life นะคะซึ่งในสองเล่มนี้จะพูดถึงประจำอยู่แล้วนะคะว่าความเชื่อนำไปสู่ความคิดและความคิดนำไปสู่ความรู้สึกความรู้สึกทำให้เกิดการกระทำบางอย่างและการกระทำนั้นนำไปสู่การเกิดผลลัพธ์บางอย่างนะคะจึงมันจึงมีความเชื่อมโยงสัมพันธ์กันนะคะระหว่างความเชื่อของเราแล้วก็ผลลัพธ์ที่เราเกิดขึ้นในชีวิตดังนั้นเมื่อเราคาดหวังว่าสิ่งแย่ๆมันจะต้องเกิดขึ้นเดี๋ยวมันต้องมีปัญหาแน่ๆเลยนะคะมันก็ทำให้ในที่สุดแล้วผลลัพธ์มันออกมาเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะก็จะเป็นหนังสือสองเล่มค่ะที่ถ้าหากว่าใครอยากซื้อนะคะก็กดในตะกร้าได้เลยนะคะ ความเชื่อที่เจ็ดนะคะคือความเชื่อที่คิดว่าตัวเราเองเนี่ยความสุขความสำเร็จแล้วก็ผลลัพธ์ในชีวิตของเราขึ้นอยู่กับคนอื่นค่ะนะคะความสุขของเราขึ้นอยู่กับแฟนของเราขึ้นอยู่กับเจ้านายของเราขึ้นอยู่กับเพื่อนของเราขึ้นอยู่กับพ่อแม่เราขึ้นอยู่กับลูกเรานะคะซึ่งอันนี้เป็นความเชื่อความเชื่อที่บ่อนทำลายความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเราค่ะเพราะว่าย้อนกลับไปที่ข้อเมื่อสักครู่ค่ะจริงๆแล้วความสุขของเราเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองถ้าหากว่าเราไม่สามารถที่จะมีความสุขภายในด้วยตัวเราเองอะค่ะการไปหาความสุขนี้จากคนอื่นนะคะมันอาจจะได้แค่ชั่วคราวเป็นความสุขระยะสั้นๆแต่ในที่สุดแล้วเราจะพบว่ามันไม่สามารถเติมเต็ม ภายในใจเราได้นะคะ เพราะว่าความสุขที่แท้จริงมันต้องเริ่มมาจากตัวเราเองก่อนค่ะ ซึ่งเดี๋ยวจะทำวิดีโอลง YouTube นะคะ เกี่ยวกับสิ่งที่เป็นอุปสรรคนะคะ ที่ทำให้คนเราเนี่ยขาดความสุขในชีวิตนะคะ มันคือสาเหตุที่แท้จริงคืออะไรค่ะ ลองไปติดตามกันที่ YouTube นะคะ มีวิดีโอ YouTube Exclusive ลงทางนั้นค่ะ ที่ Coach Nida นะคะ ช่อง Coach Nida ข้อที่แปดนะคะ เป็นความเชื่อที่เจอบ่อยมากๆ common มากๆนะคะ นั่นก็คือความเชื่อที่ว่าฉันไม่ดีพอนะคะ ฉันไม่ดีพอ หรือว่าฉันไม่เป็นที่รักเนี่ย สองอย่างนี้มันจะมาคู่กันนะคะ ซึ่งแน่นอนล่ะค่ะ มันมักจะเกิดมาจากการถูกเลี้ยงดูจากพ่อแม่นะคะ ในวัยเด็ก แล้วก็เด็กเนี่ยเกิดการตีความว่าตัวเองไม่เป็นที่รัก ไม่ดีพอนะคะ มันมาจากพ่อแม่นะคะ โดยช่วง เจ็ด ปีแรกเนี่ยสำคัญมากๆ แล้วก็ สอง ปีแรกเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยสมองของเด็กเนี่ยนะคะเป็นเหมือนฟองน้ำรับเอาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ตีความหมายนะคะให้กับเหตุการณ์ต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นมันง่ายมากๆเลยค่ะที่พ่อแม่จะทำอะไรบางอย่างที่ไม่ได้ตั้งใจเช่นคำวิพากษ์วิจารณ์หรือการเมินเฉยต่อลูกนะทำให้เด็กเกิดการตีความว่าฉันไม่ดีพอฉันไม่เป็นที่รักและเติบโตใช้ชีวิตมาตลอดเวลาเนี่ยนะคะด้วยความเชื่อเนี้ยฝังเป็นไมโครชิปอยู่ในหัวนะคะทำให้เขาตีความทุกเหตุการณ์นะคะไปในทิศทางเดียวกับความเชื่อที่เขามีนั่นก็คือฉันไม่ดีพอฉันไม่เป็นที่รักข้อที่เก้าก็เป็นความเชื่อที่เจอบ่อยมากนะคะคือความเชื่อที่ว่าฉันไม่สามารถนะคะฉันไม่มีความสามารถที่จะทำสิ่งต่างๆได้หรือว่าฉันไม่มีความสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้หรือว่าดูแลตัวเองในชีวิตนี้ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นความเชื่อที่เจอบ่อยมากนะคะซึ่งเด็กมักจะเรียนรู้มาในช่วงเจ็ดปีแรกนะคะว่าเขาไม่สามารถที่จะทำภารกิจหรือว่าบรรลุผลต่างๆอะค่ะในภารกิจที่เขาทำในวัยเด็กนะคะอาจจะเริ่มมาจากการที่ทำการบ้านแล้วไม่ประสบความสำเร็จแล้วถูกครูว่าหรือถูกพ่อแม่ซ้ำเติมนะคะแล้วก็เด็กก็ไม่มีกระบวนการที่จะจัดการนะคะกับรับมือกับการที่เจอปัญหาหรือว่าเจอเหตุการณ์เหล่านั้นได้นะคะเหตุการณ์ที่เด็กรู้สึกว่าฉันไม่สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้นะคะรวมทั้งมาจากการเลี้ยงดูมาจากคำพูดของผู้ใหญ่มาจากการถูกปฏิบัติด้วยในวัยเด็กด้วยนะคะก็สามารถที่จะสร้างขึ้นมาเป็นความเชื่อที่ว่าฉันไม่สามารถฉันไม่มีความสามารถฉันไม่สามารถดิวกับปัญหาหรือว่าอุปสรรคต่างๆเหล่านี้ได้นะคะก็จะเป็นอุปสรรค เอ่อเป็นความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความสามารถของตัวเอง ซึ่งถามว่าใครไม่แน่ใจนะคะว่าตัวเองมีความเชื่อแบบไหน อันนี้ไม่แปลกเลยค่ะ เพราะว่ามันอยู่ในระดับจิตใต้สำนึกหรือว่า subconscious mind ของเรานะคะ นิดามีวิดีโอหนึ่งลงไว้ใน YouTube Exclusive ค่ะ เกี่ยวกับการหาความเชื่อที่มีอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราที่เราอาจจะไม่แน่ใจว่าความเชื่อนั้นคืออะไรนะคะ ลองไปติดตามฟังกันดู ก็จะมีพูดถึงวิธีการหาความเชื่อนั้นนะคะ แล้วก็หลาย ๆ วิดีโอที่พูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนความเชื่อแก้ไขความเชื่อนั้นทำไงให้เรามีสิ่งที่เรียกว่า empowering belief ก็คือความเชื่อที่มันช่วยส่งเสริมให้เราประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขในชีวิตค่ะนะซึ่งมันจะตรงข้ามกับความเชื่อที่เป็นความเชื่อที่ฉุดรั้งชีวิตเราหรือที่เราเรียกว่า limiting belief ความเชื่อที่มันจำกัดศักยภาพของเราจำกัดผลลัพธ์ต่างๆในชีวิตของเราฉุดรั้งเราไว้ทำให้เราไม่ได้เติบโตนะคะก็ฝากไว้ค่ะก็ไปติดตามกันได้นะคะกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะในวิดีโอ ที่มีมูลค่าเยอะมากเลยนะ เป็นวิดีโอที่ช่วยในเรื่องของการพัฒนาตัวเองในทุกด้านนะคะ ก็จะลงไว้ที่ช่อง YouTube ค่ะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ ใครอยากกดสั่งซื้อหนังสือ สอง เล่มนะคะ ที่เมื่อกี้พูดถึงไปแล้วนะคะ ก็สามารถกดได้ในตะกร้านี้ได้เลยค่ะ สอง เล่มนี้นะคะ ก็เป็นหนังสือจิตวิทยาพัฒนาตัวเองค่ะ มีประโยชน์มากๆค่ะ อยากให้ทำหัวข้ออะไรอีกนะคะ ก็กดคอมเมนต์พิมพ์กันมาได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ ใครที่อยากเข้า Workshop พัฒนา self-esteem นะคะ ยกระดับ self-esteem พัฒนาความมั่นใจจากภายในที่เป็นของแท้ๆนะคะ มาเจอกันใน Workshop วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ สิงหาคมนี้ค่ะ เจอกัน สอง วันเต็มค่ะ เราจะมาพัฒนาแล้วก็ยกระดับผลลัพธ์ในชีวิตกันค่ะ